วันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องอายุ หนึ่งเดือนเต็มละ รู้สึกสุ่มไก่มันจะเล็กไปแล้วค่ะ ไม่พอบรรจุ แล้วหาข้อมูลใน YouTube แล้วที่เขาอายุหนึ่งเดือนแล้วเอาไปปล่อยไว้ในฟาร์มไก่ในเต็นท์เอ่อใน ในโรงเรือนไก่อะที่ทำให้ไก่อะสัมผัสกับพื้นดินปรากฏว่าไก่ตายค่ะ เพราะจริงมันมีเชื้อโรคภูมิต้านทานเขายังน้อยไป นี่ก็เลยไม่รู้จะทำไงดี วันนี้ต้องหาบ้านใหม่ให้แล้ว แต่เล้าไก่ที่ทำไว้ก็ยังไปอยู่ไม่ได้ ต้องอยู่บนพื้นดินที่ ที่มันไม่ได้เหยียบขุดดินนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเอานั่งร้านมาตั้งทำเป็นเล้าไก่ชั่วคราวให้อยู่วันนี้ก่อน วันนี้ก็ตัวใหญ่มากค่ะ แต่ก็ไม่เสี่ยงเอาไปไว้ในเล้าใหญ่ เอาสักรออีกสักสามสัปดาห์แล้วค่อยไปไปไว้เล้าใหญ่ค่ะ ให้แข็งแรงกว่านี้อีกหน่อย